สวนกระแสเกษตรยั่งยืนครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการลดความชื้นของข้าวครับหลังจากเก็บเกี่ยวเพื่อให้ข้าวเนี่ยมีคุณภาพที่ดีแล้วก็เก็บได้นานครับกองวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวเผยหลักการการลดความชื้นของข้าวนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวเพื่อข้าวเนี่ยจะได้มีคุณภาพที่ดีและเก็บได้นานข้าวที่เก็บเกี่ยวในระยะที่เหมาะสมนะครับเมล็ดเนี่ยจะต้องมีความชื้นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อนำข้าวเปลือกมากองรวมกันเนื่องจากเมล็ดนะครับมีการหายใจจะทำให้กองข้าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นครับเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ต่างๆทำให้ข้าวเนี่ยเสื่อมคุณภาพได้เช่นเกิดข้าวเน่าข้าวบูดข้าวเหลืองนะครับข้าวมีคุณภาพการสีข้าวต่ำเมล็ดพันธุ์เสื่อมความงอกเร็วจึงต้องการลดความชื้นของเมล็ดข้าวให้เหลือประมาณที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับการเก็บข้าวไว้ได้นาน สองถึงสาม เดือน แต่ถ้าเก็บนานเกินกว่า สาม เดือนควรลดความชื้นเมล็ดข้าวให้เหลือต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ การลดความชื้นนะครับทำได้หลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการใช้แสงอาทิตย์และการใช้เครื่องอบนะครับการใช้แสงอาทิตย์เนี่ยเป็นแหล่งความร้อนโดยมีการเคลื่อนที่ของอากาศเป็นตัวช่วยพาความชื้นออกจากเมล็ดทำให้ความชื้นของเมล็ดลดลงครับเป็นวิธีการที่ประหยัดไม่ยุ่งยากแต่ครับจะมีข้อเสียก็คือต้องใช้แรงงานและพื้นที่ในการตากและไม่สามารถควบคุมคุณภาพของข้าวได้ครับการตากข้าวในนานะครับทำให้เกิดการสูญเสียทั้งน้ำหนักแล้วก็คุณภาพข้าวเนื่องจากเกิดการร่วงหล่นขณะตากนะครับขณะขนย้ายแล้วก็ยังถูกนกถูกหนูนะครับมาทำลายด้วยส่วนการสูญเสียคุณภาพในตอนกลางวันเนี่ยข้าวจะได้รับอุณหภูมิ สูงครับจากแสงแดดความชื้นของเมล็ดลดลงในช่วงกลางคืนอุณหภูมิลดต่ำลงความชื้นสัมผัสนะครับของอากาศเนี่ยสูงขึ้นจึงข้าวเนี่ยจึงดูดความชื้นกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งการเปลี่ยนแปลงความชื้นภายในเมล็ดข้าวนะครับแห้งและชื้นสลับกันเนี่ยทำให้เกิดการร้าวในเมล็ดข้าวได้ นอกจากนี้นะครับยังได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมเช่นข้าวเปียกน้ำค้างในเวลากลางคืนหรือเปียกฝนในระหว่างการตากทำให้ข้าวเกิดรอยร้าวในเมล็ดได้เช่นเดียวกันครับ เมื่อนำข้าวไปนวดหรือสีจึงเกิดการแตกหักคุณภาพการสีลดลงการตากลานนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ใช้รถเกี่ยวนวดทำให้เกษตรกรเนี่ยขายข้าวสดหรือว่าข้าวที่มีความชื้นให้พ่อค้าทันทีดังนั้นครับจึงเป็นภาระนะครับภาระในการลดความชื้นเนี่ยจึงไปตกอยู่ที่พ่อค้าหรือโรงสีแต่เกษตรกรบางกลุ่มครับยังคงตากข้าวเพื่อลดความชื้นเองหรือเพื่อเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ซึ่งการตากข้าวบนลานนะครับมีข้อควรปฏิบัติดังนี้ครับ ข้อแรกครับทำความสะอาดลานตากควรมีวัสดุที่สะอาดแล้วก็แห้งรองรับเมล็ดนะครับเช่นผ้าใบหรือเสื่อที่สานด้วยไม้ไผ่ครับ ไม่ควรตากกับพื้นซีเมนต์หรือถนนโดยตรงเพราะเมล็ดอาจได้รับความร้อนสูงเกินไปครับ สองครับความหนาของกองข้าวที่ตากควรหนาประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรการตากนะครับหนาเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดการระบายอากาศไม่ดีครับข้าวแห้งช้าการตากบางเกินไปก็ทำให้อุณหภูมิข้าวสูงมีผลต่อความงอกของข้าวได้ ระหว่างการตากเนี่ยควรหมั่นนะครับกลับกองข้าวทุกๆสองชั่วโมงหรือวันละสี่ครั้งครับเพื่อลดความชื้นได้อย่างรวดเร็วและสม่ำเสมอ สามครับควรมีวัสดุคลุมกองข้าวในเวลากลางคืนเพื่อป้องกันน้ำค้างหรือฝน สี่ครับไม่ควรตากข้าวนานเกินไประยะเวลาในการตากข้าวนะครับขึ้นอยู่กับความชื้นเริ่มต้นที่ความหนาบางของข้าวขณะตากแล้วก็ความบ่อยครั้งในการกลับด้วยนะครับตลอดจนระยะระดับความชื้นที่ต้องการโดยทั่วไปนะครับหากความชื้นลดลงเหลือประมาณ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ค่อยหยุดตากนะครับ การใช้เครื่องอบนะครับวิธีนี้เนี่ยมีข้อดีก็คือสามารถปฏิบัติได้ในทุกสภาวะอากาศเลยแม้ว่าฝนจะตกหรือมีแสงน้อยครับ ใช้พื้นที่น้อยด้วยสามารถควบคุมการลดความชื้นได้ให้อยู่ในระดับที่เราต้องการสามารถควบคุมป้องกันความเสียหายต่อคุณภาพข้าวได้อย่างดีครับแต่มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวก็คือค่าใช้จ่ายสูงนั่นเองครับ